เรานะครับไปดูเรื่องของกล้วยด่างแดงอินโดกันหน่อยครับคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณปีที่แล้วครับกล้วยด่างแดงอินโดนี่ราคาหลักแสนสวยๆหน่อยนี่ก็หลักล้านนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าราคานั้นลดลงมาครับลดลงมาถึงขนาดที่เจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งครับที่ไปซื้อมาเพื่อที่จะหวังขยายพันธุ์แล้วก็ค้าขายนั่นเองนะครับแต่ว่าเนื่องจากราคาตกต่ำล่าสุดเขาเลยนำมาทำแบบนี้ครับ
พี่เริ่มอะพี่เริ่มผมกับขาลูกค้าประจำมัน
กลายมาเป็นใบตองธรรมดาไปแล้วครับ
คือใจต้องได้นะเอาแบบ
เออ ใช่
ด่างใบด่างอินโดซึ่งแพงมากๆมาตัดหั่นเล่นแบบนี้เลย
ถูกต้องนำมาใช้ประโยชน์ดีกว่าขายไม่ได้ไม่เป็นไรนำมาใช้ประโยชน์ภายในร้านของเขาดีกว่าเป็นร้านหน้าอำเภอขายอาหารตามสั่งริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้อยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
อ่า
ร้านเนี้ยก็คือเป็นร้านของนายสำเภาแป้นคุ้มญาติเขาตัดใบตองกล้วยด่างมารองอาหารแทนที่จะต้องไปซื้อใบตองกล้วยน้ำว้าจากตลาดมาครับ โดยอาหารทุกชนิดที่ใส่ถาดทางร้านก็ไม่ได้ขึ้นราคานะครับก็ยังคงคิดราคาเดิมที่ห้าสิบเก้าบาท โดยหลังจากที่ซื้อกล้วยด่างแดงอินโดมาหน่อละ ห้าหมื่น ครับตอนนั้นเนี่ยซื้อมาสองหน่อฟอริต้าเนี่ยหน่อละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจำนวนอีกสองหน่อนะครับก็คือซื้อมาสัก สองพัน ด้วยกันแล้วก็อื่นๆอีกนะครับรวมมูลค่าที่เขาซื้อมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์นี่กว่าแสนบาท ทีนี้พอความนิยมมันลดลงครับแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยจนกล้วยด่างที่เขาปลูกไว้ขยายพันธุ์ก็มีมากขึ้นก็จริงนับร้อยต้นแต่ขายไม่ได้ครับเขาก็เลยคิดไปคิดมาเอามาทำประโยชน์ดีกว่าครับก็คือเอามารองอาหารใส่ในถาดแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อนำมารองข้าวเจ้าของร้านบอกว่าก็เป็นการดึงดูดลูกค้าครับแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจนมีลูกค้าที่ทราบต่างมาอุดหนุนเพิ่มมากขึ้นและที่หน้าร้านก็ได้นำเอากล้วยด่างพันธุ์ต่างๆที่เพาะไว้ที่บ้านมาปลูกลงกระถางแล้วก็ประดับหน้าร้านเป็นสีสันไปด้วยเลยครับ นายสำเภาเจ้าของร้านยังพาผู้สื่อข่าวไปที่บ้านเพื่อชมกล้วยด่างหลายๆชนิดที่ซื้อหน่อมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์จำหน่าย โดยที่ผ่านมากล้วยด่างขยายพันธุ์ไวมากครับจากที่ซื้อมาประมาณสักห้าหน่อปัจจุบันเนี่ยเขามีนับร้อยต้นแล้วนะครับที่กำลังแตกหน่อก็มีอีกจำนวนมากบางต้นก็ออกลูกแล้วครับ บางส่วนเนี่ยเพื่อนๆมาขอไปปลูกก็ไม่ได้คิดเงินสิ่งที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่การประชดนะครับแต่ก็อยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าอะไรที่มันเกินจริงก็ศึกษาทบทวนให้ดีเดี๋ยวจะเป็นแบบตัวเขาเองครับ จากนี้ครับก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะใช้กล้วยด่างเนี่ยรองถาดข้าวไปตลอดนะครับเพราะว่าที่บ้านก็มีกล้วยอยู่เป็นร้อยๆต้นส่วนทิศทางของกล้วยด่างตอนนี้มีนะครับนายสำเภาก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาจะดีต่อไปหรือไม่ซึ่งถ้าจำกันได้นะครับก็มีเกษตรกรที่ปลูกกล้วยด่างเหมือนกันก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีตลาดที่เวียดนามหรือว่าลาวเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังนิยมอยู่นะฮะลองลองไปหาตลาดแถวๆนั้นดูเผื่อที่จะช่วยขยายเรื่องของสินค้าที่มีอยู่ในตอนนี้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับนี่ไปถึงร้านกะเพราแดงอินโดหนึ่ง แต่จริงๆเป็นกะเพราที่น่ากินมากนะผมยัง
ใช
ใช่
มองอยู่เลย่นะครับ เป็นกะเพราที่ผัดออกมาแล้วดี
อืม
แล้วอย่างข้าวมันไก่เอง
อืม
ไก่ไม่โดนตบด้วย
อ่
หืม
ให้เป็นชิ้นเต็มๆ
า
ค่
ครับ
ไม่ต้องใช้มีดตบให้ไก่แบนนะฮะ
ะ
นี่ต้องไปอุดหนุนกันหน่อยร้านนี้นะครับ